สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกห้า นะคะ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมด้วยค่ะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องเมียเอก Channel ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีนัดจะส่งเครื่องลูกค้าค่ะ ที่บ้านหนองกาหลง ตำบลหลุมข้าว อำเภอหนองขาหย่าง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเอาเครื่องนะคะ ขึ้นรถค่ะ เพื่อเตรียมไปส่งให้ลูกค้ากันนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เป็นเครื่อง Kubota อี ที เก้าห้า ค่ะ มาพร้อมกับโครงบิ๊กจิ๋วนะคะ อันนี้เป็นสภาพก่อนที่เราจะเก็บสภาพนะคะ ลูกค้าโทรเข้ามาหาเราค่ะว่าอยากได้เครื่องนะคะ ไปไว้สูบน้ำสักชุดหนึ่งค่ะ เราก็เลยแนะนำชุดนี้ไปนะคะ ชุดนี้คือขายตามสภาพค่ะ ทางเราก็วิดีโอคอลให้ลูกค้าดูนะคะ ติดเครื่องให้ลูกค้าดูค่ะ ลูกค้าก็พอใจกับชุดนี้นะคะ ก็เลยสั่งให้เราเก็บสภาพแล้วก็บิ้วให้นิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหลังเก็บสภาพกันนะคะ นี่ก็เป็นที่เราเก็บสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมส่งแล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับชมแล้วชอบนะคะ อยากได้แบบนี้นะคะ สามารถสอบถามเราได้ค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้เลย สอบถามราคามีงบเท่าไหร่ ปรึกษาเราได้ค่ะ เราให้คำแนะนำลูกค้าได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็พาชมรอบๆคันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปฟังคลิปกันค่ะ เดี๋ยวดูชมรอบๆคันไปก่อนนะคะก็เป็นสภาพรอบคันนะคะ ชุดนี้ก็เป็นเครื่อง Kubota อี ที เก้าห้า ค่ะ กับโครงบิ๊กจิ๋วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะก่อนที่เราจะออกจัดส่งเครื่องให้ลูกค้านะคะ เราก็จะทำการเช็คเครื่องก่อนทุกๆครั้งค่ะ เหมือนที่เราเคยทำกันนะคะ แล้วก็วิดีโอคอลให้ลูกค้าดูค่ะ ให้ลูกค้าพึงพอใจที่สุดนะคะ เราก็จะเช็คให้ลูกค้าพร้อมใช้งานที่สุดอะค่ะ เพื่อให้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องมีปัญหาอะไรตามมาภายหลังนะคะ สำหรับท่านที่รอชมคลิปทาง YouTube นะคะ เดี๋ยวอดใจรออีกนิดนึงค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทางเรานะคะขออนุญาตนะคะ ไปหยอดข้าวโพดหว่านถั่วให้เรียบร้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทยอยเก็บสภาพนะคะ แล้วก็ลงคลิปให้รับชมสินค้าของเรากันค่ะ หรือท่านใดนะคะที่ต้องการ อยากดูสินค้าเร่งด่วนนะคะ ก็ให้โทรเข้ามาสอบถามค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปนะคะ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ ท่านใดที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ บ้านดงขุยใต้ ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูสินค้า ที่บ้านได้เลยค่ะ หากท่านใดที่อยู่ทางไกลนะคะ ก็โทรเข้ามาสอบถามค่ะ เดี๋ยวแอดไลน์ค่ะ แล้วก็วิดีโอคอลสินค้าให้ดูทางไลน์ได้นะคะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านหนองกาหลง ตำบลหลุมข้าว อำเภอหนองขาหยั่ง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ เป็นเครื่องที่สองแล้วนะคะ ที่ได้มาจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ถึงแล้วนะคะ เราก็ทำการติดเครื่องให้ลูกค้าเช็คเครื่องค่ะ ให้ลูกค้าพึงพอใจที่สุดนะคะ ให้ลองเครื่องเองเลยนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะ เราปิดการขายไปที่ สองหมื่น บาทถ้วนค่ะ รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านค่ะ เราก็มาลงกันที่ข้างๆบ้านลูกค้านะคะ เพราะว่ามีเนินดินค่ะ ลงกันสะดวกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวอันนี้ให้พี่ชายของลูกค้านะคะ ขับเข้าไปที่บ้านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ ที่อุดหนุนเครื่องที่ร้านเรานะคะ มอบความไว้ใจ อุดหนุนเครื่องที่ร้านเรามาไว้ใช้งานนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ที่ช่องของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้หน่อยนะคะ ว่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ สนใจรถไถนาเดินตามเครื่องคูโบต้าไปไว้ใช้งานนะคะ สอบถามเราได้เลยค่ะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เบอร์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ ค่ะ พิกัดร้านนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านดงขุยใต้ ตำบลดงขุย อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ พร้อมลงสินค้าให้รับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ